สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ FC ค่ะ คลิปนี้มาดูกุมพันจะทำมะกรูดเชื่อมค่ะ เราก็ปอกเปลือกมะกรูดนะคะ ปอกเปลือกมะกรูดเสร็จเรียบร้อยก็ผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งตามแนวขวางค่ะ FC ค่ะ แล้วก็นำมาคั้นเกลือ จะคั้นทั้งหมด3 ครั้งค่ะ อันนี้เป็นการคั้นเกลือครั้งที่1นะคะ ใส่เกลือลงไป3 ช้อนโต๊ะค่ะ ฮึบฮึบฮึบ ล้างน้ำออกค่ะ ช่วงล้างเราก็นวดนวดนวดไปด้วย นี่ค่ะ บีบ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 นวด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  ต่อไปค่ะ คั้นเกลือรอบที่2ค่ะ ใส่เกลือ3 ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อไปเราก็จะคั้นเกลือรอบที่3ค่ะ ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ3ช้อนโต๊ะค่ะ นวดเลยค่ะ FC ค่ะ บีบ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  นวดให้ มะกรูดของเรานุ่ม แล้วก็ ลดความขม ของมะกรูด นี่ค่ะ มะกรูดเราก็จะนุ่มแล้วก็ใส นี่ค่ะ ล้างออกเลยค่ะ พอแล้วค่ะล้างน้ำ ทีนี้เราก็ล้างน้ำ3น้ำค่ะ FC ค่ะ ล้าง3น้ำ อันนี้เป็นน้ำที่1นะจ๊ะ ต้องล้างแล้วก็นวดนวดไปด้วย บีบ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 นวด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  เปิดน้ำออกค่ะ ต่อไป ล้างรอบที่2จ้า ต่อไปล้างน้ำสุดท้ายจ้า ล้างน้ำที่3แล้วค่ะ FC ค่ะแล้วเราก็บีบให้สะเด็ดน้ำแล้วนำไปเชื่อมได้เลยค่ะนี่ค่ะ น้ำสุดท้ายแล้วค่ะ จะเห็นได้ว่ามะกรูดเราใส ใสน่ารับประทานค่ะ พอแล้วค่ะ FC ขามาดูค่ะ ต่อไปถึงขั้นตอนการเชื่อมค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ น้ำตาลทรายเนี่ยเราจะใส่ลงไป1 กิโลครึ่งนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะกิโลครึ่งค่ะ ใส่เกลือ 1 ช้อนโต๊ะใส่ไปเลยจ้า น้ำเชื่อม ใส่น้ำเชื่อมลงไป200 มิลลิลิตร แล้วก็นำไปตั้งไฟในระดับไฟกลางนะคะ FC ค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวคมพันธ์มาอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ ตอนนี้กำลังเดือดอยู่ค่ะนี่ค่ะ คมพันธ์กำลังทำมะกรูดเชื่อมนะคะ FC ค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ FC ค่ะมาดูการทำมะกรูดเชื่อมคมพันธ์ค่ะสีสวยเลยค่ะนี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้คมพันธ์จะร้องเพลงให้ฟังนะคะ FC ค่ะ เป็นเพลงที่คมพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะ วันนี้จะร้องเพลง รอหันกับ FC ค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ รอเรือรอเรือสองตัว อย่ากลัวเรียกว่ารอหัน พยัญชนะรอเรือคู่กัน ออกเสียงอันเร็วพันทันใด บรรเทาบรรทัดบรรเลงครืนเครงรอหันหันษา บรรลุพรรษาบรรพชา เลือกสรรมาบรรดาบรรจง บรรทมบรรพตบรรลัย ตั้งใจอ่านเขียนรอหัน บรรทุกบรรจุกรมธรรม์รวมสังสรรค์รอหันจัญญา บรรยายบรรหารกลั่นไกล สุขใจบรรเจิดเลิศล้ำ เรียนรู้ฝึกอ่านเขียนคำ อ่านเขียนซ้ำจดจำได้ดี อ่านเขียนซ้ำจดจำได้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี รอเรือรอเรือสองตัว อย่ากลัวเรียกว่ารอหัน พยัญชนะรอเรือคู่กัน ออกเสียงอันเร็วพลันทันใด บรรเทาบรรทัดบรรเลง ครื้นเครงรอหันหรรษา บรรลุพรรษาบรรพชา เลือกสรรมาบรรดาบรรจง บรรทมบรรพตบรรลัย ตั้งใจอ่านเขียนรอหัน บรรทุกบรรจุกรมธรรม์ ร่วมสร้างสรรค์รอหันจรรยา บรรยายบรรหารกลั่นไกล สุขใจบรรเจิดเลิศล้ำ เรียนรู้ฝึกอ่านเขียนคำ อ่านเขียนซ้ำจดจำได้ดี อ่านเขียนซ้ำจดจำได้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี เพลงรอหันค่ะ คำที่มีรอหันจะมีรอเรือสองตัว รอเรือตัวแรกเขียนแทนด้วยไม้หันอากาศ รอเรือตัวที่สองเขียนแทนด้วยนอหนูค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ค่ะ เดี๋ยวคำพันธ์มาอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ FC ค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวคำพันธ์ตักใส่ถาด ถ่ายให้กับ FC ดูนะคะ FC ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มะกรูดเชื่อมคำพันธ์สวยงามเลยค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ FC ค่ะ สวัสดีค่ะ